วันนี้จะมาพูดถึง คนไข้กลุ่มหนึ่งนะที่อยากทำเลสิก คือคนกลุ่มที่อายุมากกว่า สี่สิบ ปีนะคะ อยู่ในช่วง สี่สิบถึงห้าสิบ ปี ว่าเขาควรจะเตรียมตัวอย่างไร และก็ความคาดหวังในการที่มาตรวจเนี่ย เขาควรจะคาดหวังอะไรบ้าง เพราะว่าเปอร์เซ็นต์ของคนที่อายุ สี่สิบถึงห้าสิบ ปีบางครั้งเนี่ย ประการแรกคืออาจจะยังไม่ได้ทำในวันเดียวกัน ประการที่สองเมื่อมาตรวจแล้วเนี่ยอาจจะได้เปลี่ยนแผนการรักษา นะคะ ก็เลยจะมาเล่าให้ฟังโดยละเอียดเลยว่าสิ่งที่เราพบเจอในกลุ่มคนที่ สี่สิบถึงห้าสิบ ปีเนี่ยเราพบเจออะไรบ้าง จะได้ไม่ช็อกในวันที่มาเจอกันจริงๆนะคะ คนกลุ่ม สี่สิบถึงห้าสิบ ปีมีสิ่งที่เราต้องคำนึงถึงเยอะมาก เพราะว่า เราเนี่ยเริ่มมีสายตาเปลี่ยนแล้วนะคะ คือนอกจากไกลไม่ชัดจากสายตาสั้น สายตาเอียงแล้วเนี่ยค่ะ เราก็เริ่มมีปัญหาสายตายาวตามอายุแล้วด้วย เพราะฉะนั้นการวางแผนในการรักษาสายตาก็จะต้องรู้ชัดเจนเลยว่าความต้องการของคนที่จะมารักษาสายตานั้นเขาต้องการอะไร เขาต้องการพึ่งแว่นน้อยที่สุด หรือเขายอมรับการพึ่งแว่นได้ การมองไกล ชัด แล้วยอมใช้แว่นอ่านหนังสือไหม หรือว่าอยากที่จะไม่ใช้แว่นเลย อันเนี้ยสิ่งพวกเนี้ยเป็นรายละเอียดในวันที่เรามาเจอกัน ทีนี้เวลาเราตรวจนะคะ บางครั้งเนี่ยเราอาจจะต้องลองสิ่งที่เรียกว่า monovision ก็จะช็อกสองแล้วนะ ช็อกแรกคือโอ้โหมีหลายสายตาในคนเดียวกันนะ ช็อกที่หนึ่งนะ ช็อกที่สอง อ้าว ทำไมหมอตุลยามาลองให้เนี่ยไม่ได้ลองทำให้เราไกลชัดอย่างเดียวล่ะ ทำไมถึงจะต้องมาลดค่าสายตา แถมยังมาแนะนำคำว่า monovision ให้รู้จักอีก ช็อกสองแล้วนะ เพราะฉะนั้นก็อยากจะให้รู้จัก monovision ว่า monovision เนี่ยเป็นการลองดูค่ะ ว่าพอเราเห็นแบบนี้เราลดค่าสายตาข้างหนึ่งเหลือให้สั้นไว้ เพื่อเอาไว้ช่วยอ่านเนี่ย ความรู้สึกของเราในการมองนั้นเป็นธรรมชาติหรือเปล่า หรือรับไม่ได้เลย ถ้ารับไม่ได้เลย บางทีแผนการรักษาก็ต้องเปลี่ยนเป็นให้ไกลชัด แล้วก็ยอมใช้แว่น แต่ถ้า เมื่อเราลองด้วย monovision คือลดค่าสายตาข้างหนึ่งไปแล้ว แล้วเรารู้สึกสบายตาดี ไม่รู้สึกอึดอัดอะไร การพึ่งแว่นน้อยลงนั้นก็สามารถเกิดขึ้นได้ อันนี้ในรายละเอียดของ monovision เนี่ยมันมีมากกว่าลดค่าสายตาข้างเดียว มันมี detail เยอะมาก ซึ่งในวันที่มาลองนั้นเนี่ยก็อย่าตกใจที่เราจะให้เวลากับการลอง จนกระทั่งบางท่านนะคะ ถ้าสมมติว่ามาแล้วเนี่ยแล้วเรายังไม่แน่ใจ เราสับสนมากเลยว่าเราจะยอมรับ mono ได้ไหม ได้หรือไม่ได้ ฉันจะเสียคุณสมบัติการมองใกล้ไปเลยไหมเนี่ย บางคนอาจจะถูกให้ทำการบ้านว่า อย่าเพิ่งทำผ่าตัดวันนี้เลยนะ ไปลองใส่คอนแทคเลนส์ที่บ้าน หรือไปลองแว่นที่บ้านก่อน นี่ช็อกสองนะคะ ช็อกสามค่ะ พอตรวจ โดยละเอียดเข้าไปแล้วบางท่านนะคะ ด้วยวัย ไปเจอว่ามีต้อกระจก นะคะ พอมาเจอต้อกระจกเสร็จ อาจารย์ตุลบอก เอ๊ะ หรือว่าเราอ่ะจะวางแผนไปทำต้อกระจกแทนไหม นะ เพราะว่าพอไปทำต้อกระจกแทนแล้วเนี่ย ในปัจจุบัน การเลือกเลนส์ก็จะทำให้เราเนี่ยได้ตามจุดประสงค์ได้ เช่น เราบอกว่าเราอยากพึ่งแว่นน้อย เราเริ่มมีต้อกระจกแล้ว เราก็เลือกเลนส์ที่ทำให้พึ่งแว่นน้อยได้ เช่น multifocal หรือ multifocal toric เป็นต้น เพราะฉะนั้นในคนที่อายุ สี่สิบถึงห้าสิบ ปีเนี่ย บางทีอ่ะพอมาตรวจแล้ว มันไม่ตรงไปตรงมา เราอยากจะรู้นะว่าคนคนนั้นเนี่ยการใช้ตาของเขาทั้งวันเนี่ยเขาใช้ตายังไงบ้าง บางทีความคิดของเราอ่ะเราคิดว่า เราน่าจะใช้ตาไกลมากกว่าตาใกล้ แต่ในปัจจุบันคน work from home คนนั่งออฟฟิศ คนใช้จอ เรากลับใช้ตาดูในระยะใกล้ เป็นเปอร์เซ็นต์ที่มากกว่าในหนึ่งวัน บางคนใช้โทรศัพท์ทำงาน บางคนเป็นแม่ค้าออนไลน์ ก็คือใช้งานใกล้มากกว่า เราจะวางแผนการรักษายังไงให้มันเป็นธรรมชาติ และใช้งานสายตาเนี่ยได้ แบบเปลี่ยนน้อยที่สุดกับภาวะปัจจุบัน อันนี้ก็เป็นความละเอียดอ่อนในการที่เราจะต้องคิดวิเคราะห์ เพราะฉะนั้นในเคสอายุ สี่สิบถึงห้าสิบ ปี บางครั้งอ่ะไม่ได้ทำผ่าตัดในวันเดียวก็ไม่ต้องตกใจ เตรียมตัวให้ดี แต่ก็ศึกษาคลิปนี้ให้ดี เพื่อวันที่มาแล้วพอมาลงรายละเอียดแล้ว เราจะไม่ได้รู้สึกว่าช็อกหนึ่ง ช็อกสอง ช็อกสาม ช็อกสี่ เป็นช็อก แต่เป็นธรรมชาตินะคะ อันนี้ฝากไว้ด้วยความรักเลยค่ะ Happy Valentine's